สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะมาดูบอนสีของเรานะคะ ใบงามๆ สีสวยๆเลยค่ะ เพราะว่าดินของเรานะคะ ดีนั่นเองค่ะ แต่จะมีอยู่หนึ่งกระถางนะคะ เราไปเจอมานะคะเพื่อน ดินของนางนะคะ น่าจะเป็นดินเก่านะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ ดูสภาพนะคะ ดินจะค่อนข้างออกแน่นหน่อยนะคะ จะเป็นดินอ่าใบกัมปูนะคะ ที่มีฟาร์มแบบว่าป่นเป็นอ่าจนกลายเป็นดินแล้วนะคะเพื่อน แต่ว่าตัวนี้นะคะจะอ่ามีอายุนานหลายเดือนแล้วค่ะ จนกลายเป็นดินแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองรื้อหัวดูนะคะว่า หัวนางนะคะ จะเล็กหรือใหญ่นะคะ เพราะว่าดูสภาพดินแล้วแน่นมากเลยนะคะ เรามารื้อกันดูเลยค่ะ นี่นะคะก็จะกลายเป็นดินเหนียวนิดหน่อยนะคะ เวลาเราแงะหัวนะคะ เราจะแงะแบบว่าขอบๆก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวโดนหัวเขานะคะ เราไม่รู้ว่าหัวเขาจะเล็กหรือใหญ่นะคะ อ่า นี่ก็ค่อนข้างจะหัวใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็รากนะคะ มีความสมบูรณ์นะคะ เพื่อนดูได้ว่ารากมีความขาวนะคะ ไม่มีรากเน่า โอเคอยู่นะคะ หัวสภาพดูดีอยู่ค่ะ ต้นก็โอเคด้วยนะคะ เราลองมาดูกันใหม่นะคะ มีอีกไหม อีกหนึ่งหัวค่ะ นี่มีเขี้ยวด้วย หัวก็สภาพโอเคอยู่นะคะ ไม่เน่าเลย แต่ว่ารากยังไม่ออกนะคะ เขี้ยวสมบูรณ์ดีค่ะ มีอีกไหม และนี่ก็อีกหนึ่งหัวนะคะ มีรากด้วยนะคะ รากไม่เน่า รากขาวนะคะ แล้วก็หัวสมบูรณ์ค่ะ หัวไม่เน่าเช่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ระบบรากก็ดูดีนะคะ รากขาวนะคะ แล้วก็เริ่มมีเขี้ยวนะคะ งอกขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อน หัวสภาพดีไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะมีอีกไหมนะคะ ลองคุยๆดูตามดินนะคะ ถ้าไม่มีแล้วก็นำหัวที่เราคุยขึ้นมานะคะ ไปปลูกใหม่ได้เลยนะคะ ดูแล้วก็ไม่มีนะคะ สำรวจดูแล้ว เดี๋ยวอันนี้นะคะเราก็จะนำมาปลูกใหม่นะคะเพื่อน จะใส่กระถางไซส์เดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ทั้งหมดจะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับอามะพร้าวนะคะเพื่อน กระถางนี้เราจะใส่ต้นใหญ่แล้วก็หัวเล็กๆแซมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จัดระเบียบรากอ่าบอนสีให้ดีด้วยนะคะเพื่อน ว่าราก เพิ่งขุดขึ้นมาใหม่นะคะ รากยังสมบูรณ์อยู่นะคะ เอาแค่พอประมาณเคาะๆแบบนี้นะคะ อย่าไปอัดดินหรือว่ากดดินแน่นเกินไป หรือถ้าเราดูแล้วหัวดูเหมือนเขาจะลึกนะคะ แล้วก็งัดขึ้นมาสักเล็กน้อยก็ได้นะคะเพื่อน เพราะว่าเวลารดน้ำไปเดี๋ยวนางก็จะทำให้ดินที่เรารดไปนะคะรดน้ำไปมันก็จะยุบไปด้วยนะคะเพื่อน ปลูกกระถางนี้เช่นกันเลยนะคะ ใส่แบบหัวเข้าไปประมาณหัวสองหัวเท่านั้นก็พอนะคะ เคาะๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องอัดไม่ต้องกดแรงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สามารถลองไปทำดูได้นะคะ ถ้ามีบอนสีที่แบบว่ายุบลงหัวหรือว่าดินแน่นเกินไปก็ขุดนำมาเปลี่ยนดินขึ้นมาใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ